นิสสัน TIIDA หนึ่งจุดหก แฮชแบ็ก ห้า ประตูปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้ คันนี้รถใช้งานน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส สำหรับสีสันภายนอกเป็นสีดำสภาพหล่อๆเลยนะครับ รถประวัติดีไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีเงินแนวนอน โคมไฟทุกดวงสภาพสวยใสไม่มีแตกลายงาไม่มีคราบน้ำเข้า กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง ตำแหน่ง กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวสามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ล้อแม็กเดิมโรงงานขนาด สิบหก นิ้วคู่กับยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ๆทั้ง สี่ เส้นครับ คันนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ ประตูท้ายสามารถเปิดได้ ส่วนพื้นที่เก็บของภายในด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางใส่ของได้เยอะเหมือนกันครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคัน เบาะทุกตัวสวยสะอาดมาก เบาะไม่มีขาด ตะเข็บสวยฟองน้ำไม่มีทรุด อุปกรณ์ภายในต่างๆ อยู่ในสภาพเรียบร้อย หน้ากากแอร์ ช่องแอร์ ช่องเก็บของไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหักเครื่องเสียงวิทยุเป็นของเดิม ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะ ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเดิม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ใช้งานน้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส ซึ่งปัจจุบันรถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างนุ่มนวลรถพร้อมขับใช้งาน รถหน้าหลังเดิมตัวถังสวยน็อตไม่ขยับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมครับสำหรับราคาขายนะครับ ขออนุญาตตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดของร้านเราอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพ ส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถกดดูได้เลยที่หน้าโปรไฟล์ หรือว่าในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ